วิเคราะห์เจาะลึก spoil ทางการอนิเมะ Gachiakuta collab กับเกม Line Rangers จะมีอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ มาพบกับผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกม Roblox ทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้ Page Facebook มารุช็อปโนหนึ่งลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ มาครับ มาพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก หลังจากที่มีไลฟ์ทางการไปแล้วนั่นเองกับการ spoil การ collab อนิเมะในเดือนหน้าอย่าง Gachiakuta ในเกม Line Rangers ซึ่งหลายคนเนี่ยเห็นอนิเมะเรื่องนี้แล้วน่าจะมีเอ๊ะกันไม่ใช่รู้จักนะผมแต่เอ๊ะว่ามันคือเรื่องอะไรกันวะนะครับน่าจะไม่เคยเห็นกันเพราะว่ากำลังฉายอยู่สดๆร้อนๆนะขณะนี้ผ่านมาแค่เพียงครึ่งทางเท่านั้นนะครับผมเหลืออีกครึ่งทางเนาะอนิเมะเรื่องนี้จะจบลงในช่วงธันวาคมนี้นั่นเองนะครับและเริ่มมีการฉายในช่วงที่ผ่านมาผมในเดือนกรกฎาคมวันที่หกเป็นวันแรกเนาะและมี อี พี ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนนั่นเองนะครับฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจกันไปว่าทำไมหลายคนถึงไม่รู้จักนะของคนที่รู้จักนี่มีเฉพาะคนที่เป็นสายอนิเมะจ๋าๆเท่านั้นนั่นเองเนาะเพราะว่าผมเนี่ยเห็นว่าทางญี่ปุ่นเขายังบอกมาเลยนะครับว่าเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ถ้าไปถามคนญี่ปุ่นสักร้อยคนเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่สักสิบคนได้ครับผมสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แต่ถึงแม้คุณจะไม่รู้จักเนี่ยแต่ผมแนะนำว่าช่วยเปิดใจกับอนิเมะเรื่องนี้กันสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นแนวทางด้านของโชเน็นนั่นเองเนาะคล้ายๆกับพวกที่ผ่านมาครับโตเกียวรีเวนเจอร์เตะต่อยตีกันอะไรประมาณนั้น เนื่องจาก setting ของโลกเนี่ยเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีนะครับผมแล้วก็หลักๆเลยเนื้อเรื่องย่อของมันนะครับก็คือพระเอกของเรานะครับรูโดะนะผมอาศัยอยู่ในสลัมนั่นเองเนาะส่วนคนชนชั้นสูงเนี่ยก็มักจะต้องอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพระเอกเสมอนั่นเองนะครับอยู่ในโลกเบื้องบนสิ่งใดที่คนชนชั้นสูงเขาไม่ต้องการเนี่ยก็จะถูกทิ้งและโยนลงไปในรูนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นรูคล้ายๆกับการสะสมทิ้งขยะนั่นแหละว่าง่ายๆรวมกระทั่งถึงพวกอาชญากรตัวเป้งต่างๆด้วยก็จะถูกโยนลงไปและปล่อยทิ้งให้ตายอยู่ในรูนั้นไปพร้อมกับขยะต่างๆนั่นเองนะครับแต่ที่มันแฟนตาซีกว่านั้นเนี่ยเพราะว่าในรูรูนี้ครับผมนอกจากขยะแล้วมันก่อให้เกิดพวกตัว monster ต่างๆเกิดขึ้นมาด้วยจากความสกปรกโสมมนี้นั่นเองนะครับผมทำให้หลายๆคนที่ตกลงไปแล้วเนี่ยต้องพยายามต่อสู้ดิ้นรนเอาตัวรอดนั่นเองเนาะและอยู่มาวันหนึ่งครับผมพระเอกของเราครับกำลังตรงกลับมาที่บ้านครับผมผลปรากฏว่าคนที่อยู่ด้วยถูกฆ่าตายและนอนกองกับพื้นไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะและจังหวะนั้นเองครับผมอะไรมันจะ timing เป๊ะขนาดนั้นก็ไม่รู้ มีผู้เข้ามาพบเห็นพอดีว่าเฮ้ยพระเอกของเราเนี่ยยืนอยู่ข้างๆศพเลยนั่นเองนะครับผมส่งผลให้พระเอกของเราถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นอาชญากรที่ทำการคิวคนคนนี้นั่นเองนะครับผมและสุดท้ายพระเอกของเราก็ตอบโต้อะไรกลับไม่ได้เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะเคลมว่าตัวเองเป็นคนบริสุทธิ์จึงได้ถูกโยนลงไปในหลุมเฉกเช่นเดียวกันแล้วต้องเอาตัวรอดอยู่ในโลกเบื้องล่างนั้นนั่นเองเนอะซึ่งระหว่างทางครับผมได้ถูกช่วยโดยเอนจินนะครับหัวหน้ากลุ่มกวาดล้างนะผมที่คอยจัดการ monster อยู่ในโลกเบื้องล่างนั่นเองเนาะพระเอกก็เลยเข้าร่วมด้วยและปรากฏว่าพระเอกได้รู้ว่าตัวเองมีพลังพิเศษในการเปลี่ยนสิ่งของเป็นอาวุธเพื่อใช้ต่อกรกับพวกเหล่า monster นั่นเองนะครับผมและค่อยๆทำการไต่เต้ากลับขึ้นมาเพื่อล้างแค้นในสิ่งที่ตัวเองได้โดนกล่าวหาไปนั่นเองนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าแค่เนื้อเรื่องที่ฟังไปเนี่ยก็น่าสนใจมากๆแล้วนะครับผมใครอยากรับชมจัดกันได้ครับผมหนึ่งเลย Crunchyroll สอง Netflix และ สาม แบบฟรีๆที่ YouTube Anyone Thailand ครับผมมีภาคไทยให้เรารับฟังกันด้วยโดยในไลฟ์สปอยทางการวันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาบางส่วนเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะตัวละครหลักที่ได้รับเลือกมาเป็นตัวแรกก็แน่นอนแล้วครับว่าต้องเป็นพระเอกอย่างแน่นอนอย่างเจ้ารูโดนั่นเองนะครับผมและถัดมาคู่เทพอีกหนึ่งตัวนอกจากพระเอกแล้วนั่นก็คือเอนจินผมคิดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยกวาดล้างนั่นเองนะครับผมซึ่งจากภายในคลิปนี้เนี่ยเราได้อะไรเพิ่มเติมกันมาบ้างเริ่มก็จากเจ้ารูโดที่เป็นคู่เทพพระเอกของเรากันก่อนนะครับเมื่อมันโจมตีปกติใส่ Ranger ฝ่ายศัตรูจะเล็งเห็นได้เลยว่ามันโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมส่วนเรื่องติดคีไม่ติดคีอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเกมเวลาทดสอบไม่ได้ใส่ค่าเกียร์อยู่แล้วเปอร์เซ็นต์ติดคริมันก็จะมีอยู่แค่ติดตัวนั้นคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีโอกาสที่จะไม่ออกสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองครับฉะนั้นแล้วเรื่องติดคริไม่ติดคริอาจจะสังเกตได้ยากนิดหนึ่งนั่นเองแต่เราเห็นชัดแน่นอนนะครับว่ามันตีปกติเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นที่โดนนะครับผมไม่ใช่ตี splash แต่อย่างใดฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่สายไหวพริบอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนมันจะเป็นสายพลังหรือสายว่องไวนั้นเราเห็นได้จากระยะยืนของมันเมื่อโจมตีศัตรูครับผมมันไม่ได้ยืนชิดหน้าศัตรูดังนั้นเป็นสายว่องไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองต่อมาคู่เทพอีกหนึ่งตัวอย่างเจ้าเอนจินนะครับจะเล็งเห็นได้เลยว่าเมื่อมันโจมตีจะตีเป็นแบบการ splash นั่นเองนั่นก็คือโจมตีปกติแบบหมู่นั่นเองครับสำหรับศัตรูที่โดนเข้าไปจะโดนทีหนึ่งครั้งละหลายหลายตัวทำให้การันตีฟันธงได้เลยนะครับว่ามันเป็น Ranger สายไหวพริบเท่ากับว่าคู่เทพของเราพระเอกรูโดสายว่องไวและตัวเอนจินคู่เทพอีกหนึ่งตัวเป็นสายไหวพริบนั่นเองและนอกจากฝั่งไทยในฝั่งญี่ปุ่นก็ได้มีการปล่อยคลิปออกมาโปรโมทเพิ่มเติมเหมือนกันนั่นเองเราจะเล็งเห็นได้เลยว่าเจ้ารูโดนี่ตีค่อนข้างที่จะไวครับผม Attack Speed นี่ทำให้เรานึกถึงเจ้าอีสนะในสมัยก่อนตอนออกมาใหม่ๆของโตเกียวรีเวนเจอร์ รอบที่สองเลยเองเนาะค่อนข้างที่จะตีไวอยู่กันแต่การออก skill นั้นก็ถือว่าค่อนข้างใช้เวลาอยู่เหมือนกันเนาะกว่าจะเบ่งพลังกว่าจะยกโซ่ขึ้นกว่าจะเหวี่ยงโซ่ลงพื้นก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์เร็วอยู่นั่นเองแต่ในส่วนของเจ้าเอนจินนี่บอกได้ว่าเดินค่อนข้างที่จะช้าเนาะแล้วก็แอนิเมชันท่าทางออก skill นี่คือต้องกระโดดขึ้นไปบนฟ้าก่อนและกางร่มค่อยๆห้อยลงมาแป๊บหนึ่งแล้วค่อยพุ่งลงใส่ที่พื้นนั่นเองจะเรียกว่าช้าไหมก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นเนาะแต่ว่าในคลิปที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเขากดคูณสองอยู่นะครับมันก็เลยอาจจะดูเร็วนิดนึงแต่ของจริงนี่คิดว่าน่าจะช้าประมาณหนึ่งอยู่กันแต่คงไม่ได้ช้าเท่ากับมาซิลนั่นเองนะครับลำดับถัดมาครับผมเรื่องสายเรารู้หมดแล้วจากในคลิปแต่เรื่องท่านี่เราไม่เห็นอะไรเลยภายในคลิปนะผมฉะนั้นแล้วเราจะมาเริ่มวิเคราะห์กันดีกว่าด้วยข้อมูลเก่าๆดั้งเดิมผมขอย้อนกลับมาในช่วงต้นปีละกันเนาะเพราะว่าในปีนี้เนี่ยตลอดทั้งปี GM ชุดใหม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดอาจจะน้อยหรืออาจจะมากเท่านั้นนั่นเองนะครับผมดูซิว่ามันจะมีเทรนด์อะไรบ่งบอกให้เราเป็นคำใบ้หรือเปล่านั่นเองครับผมเริ่มกันจากสูตรลับตำรับ dungeon กันก่อนเลยครับผมหนึ่งครับมาซิลครับผมธาตุไม้ครับตามมาด้วยไลออสธาตุน้ำนะครับผมลำดับต่อมาครับผมโคลาโบเดือนสี่ครับด็อกเตอร์สโตนครับผมคู่เทพของเราเซนคูธาตุไฟครับผมตามมาด้วยด็อกเตอร์ไซโนธาตุน้ำนั่นเองโนจะเล็งเห็นได้เลยว่าเป็นไม้น้ำนะแล้วก็ตามมาด้วยไฟน้ำนั่นเองครับและถัดมาครับผมโคราโบโยซากุระแฟมิลี่ครับผมคู่เทพเป็นไทโยธาตุไม้นะครับแล้วก็ชีอองธาตุไฟนั่นเองโนจะเล็งเห็นได้เลยว่าช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานี้นั้นวนครบทุกธาตุทุกคู่พอดีแบบเป๊ะๆจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ก็ถือว่าเอามาใช้ในการวิเคราะห์ได้อยู่นั่นเองนะครับผมเริ่มกันจากไม้น้ำใช่ไหมครับตามมาด้วยไฟน้ำและปิดท้ายด้วยไม้ไฟนะครับผมดังนั้นแล้วช่วงปลายปีก็ต้องวนครบลูปแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ลองมาดูกันดีกว่าเปิดด้วยโคลาโบแรกของช่วงครึ่งหลังปีนี้นะครับด้วยโคลาโบเชนซอแมนนะผมคู่เทพของเราครับพระเอกเดนจิธาตุน้ำครับผมและก็ตามมาด้วย Power ธาตุไฟนะครับผมเท่ากับว่าคู่นี้หายไปเรียบร้อยแล้วชนกับช่วงต้นปีอย่างโคลาโบด็อกเตอร์สโตนนั่นเองเนาะตัดไปแล้วหนึ่งแบบนะครับผมเหลืออีกสองแบบที่เหลือครับไม่ว่าจะเป็นโยซากุระแฟมิลี่นะครับผมหรือสูตรลับตำรับ dungeon นั่นเองเนาะเท่ากับว่าเหลือแค่สอง choice เท่านั้นครับนั่นก็คือไม้ไฟหรือไม้น้ำนั่นเองเนาะแต่คิดว่าน่าจะมีไม้อย่างแน่นอนครับซึ่งหากเราอ้างอิงจากในอนิเมะนะครับผมมีแอบไปดูมาเล็กน้อยเนาะแต่ว่ายังดูไม่เยอะนะครับเพราะว่ารอมาจบค่อยดูทีเดียวน่าจะสนุกและมันกว่านั่นเองเนาะกลัวอารมณ์มันค้างสำหรับรูโดที่ผมเห็นมาจากในอนิเมะนะครับผมบอกตรงๆว่าใช้หมัดล้วนๆไม่รู้จะเดาธาตุอะไรเลยเหมือนกันนะถ้าไม่บอกว่าว่องไวนี่อาจจะเผลอคิดว่าเป็นสายพลังก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแต่ถ้าหากคิดว่าเฮ้ยมันเป็นพระเอกที่แบบว่า เร่าร้อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นธาตุไฟอีกหนึ่งครั้งก็ได้ครับสำหรับสายว่องไวตัวนี้นั่นเองเนาะส่วนเอนจินนี่ตอนสู้กับพวกสัตว์ประหลาด monster กลางกองขยะนะครับบอกจากใจเลยโอ้โหโยนร่มขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ห้อยต่องแต่งๆมาแล้วก็พุ่งลงมาโจมตีด้วยร่มนี้มันมีแค่แสงล้วนๆเลยจะเป็นไฟก็ไม่น่าใช่จะเป็นน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ GM เห็นเขาถือร่มเนี่ยอาจจะตีความว่าเป็นธาตุน้ำก็ได้เหมือนกันนั่นเองแต่อย่าลืมนะครับว่าไฟกับน้ำเนี่ยมันเพิ่งผ่านไปแล้วหมาดๆเลยฉะนั้นแล้วรอบนี้จะเป็นไฟน้ำซ้ำหรือเปล่าไม่รู้อาจจะอ้างอิงตามข้อมูลที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้และเพื่อนๆล่ะคิดว่ารูโดและเอนจินคู่เทพพระเอกแล้วก็หัวหน้ากลุ่มกวาดล้างของเราเนี่ยเป็นธาตุอะไรบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมส่วนคู่รองอีกสองตัวที่เหลือเท่าที่ผมดูมานะน่าจะเป็นริโยนี่แหละครับผมรวมทั้งถึงซันกะด้วยนะครับที่เป็นคู่รองนะครับผมส่วนตัวแจกฟรีเนี่ยผมไปดูและอาโมนี่ดูทรงและค่อนข้างยากเพราะว่าเพิ่งจะมีบทเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองเนาะยังไม่เยอะเท่ากับแจปเปอร์ที่ต่อสู้กับพระเอกของเราหลายรอบแล้วนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยตัวแจกฟรีอาจจะไม่ใช่อาโมแต่เปลี่ยนเป็นแจปเปอร์แทนได้นั่นเองและอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่ค่อยเชียร์อาโมเท่าไหร่เพราะว่าเขาถูกซื้อมาเป็น skin ป้อมเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะอย่างที่เราเปิดโชว์รีวิวในคลิปกันไปต่อมาเรื่องความสามารถกันบ้างก่อนหน้านี้ตัวเกมได้มีการแอบเพิ่มความสามารถใหม่เข้ามาในไฟล์เกมแต่ยังไม่ถูกหยิบจับเอามาใช้งานจริงนั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็นความสามารถที่หนึ่งครับผมสำหรับการขโมยแร่ธาตุเนาะปกตินี่ได้แค่ตัดแร่ให้เขาขึ้นช้าลงใช่ไหมรอบนี้เราชิงแร่เขามาเป็นแร่ของเราเลยนั่นเองเนาะหรืออีกหนึ่งความสามารถครับในการเจาะโล่เมื่อตีปกติเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยหากเราตีใส่ศัตรูเนี่ยมักจะติด buff อมตะซะส่วนใหญ่แต่ถ้ามีความสามารถนี้ตีทะลุ everything ครับผมนอกจาก buff อมตะแล้วยังมีพวก barrier ศูนย์แบบอะไรทะลุทุกอย่างนั่นเองซึ่งผมก็แอบลุ้นว่าจะเป็นความสามารถใหม่ของโคลาโบรอบนี้หรือเปล่าแต่จากที่คุยกับ GM มานะครับบอกตรงๆว่าส่วนใหญ่ความสามารถใหม่ๆเนี่ยจะปรากฏออกมาในช่วงแสงมืดซะมากกว่าเนาะยังไม่ได้เอามาโผล่จริงอยู่ในโคลาโบเลยทันทีนั่นเองทำให้ความเป็นไปได้ของความสามารถใหม่สองอย่างนี้เนี่ย drop ลงไปที่จะโผล่มาในโคลาโบรอบนี้ดังนั้นน่าจะเป็นความสามารถเดิมๆที่เคยมีมาแล้วอาจจะเติม plus ลงไปเพื่อให้มีโอกาสเพิ่มติดมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนั่นเองและผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นความสามารถ meta อย่างหยุดเวลาห้าวิด้วยเพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเตรียมรอไว้ให้ในโคลาโบเดือนสุดท้ายของปีนี้เล่นใหญ่อย่างแน่นอนและปิดท้ายด้วยข้อมูลลับที่ผมแอบไปล้วงมาจากในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบใน ไอ ดี ของ GM นั่นเองนะครับผมดังที่ปรากฏอยู่ในรูปนี้นะผมเป็นค่าหลบ skill ลดแร่และอัตราการเจาะทักษะแต่ที่มันแปลกก็คือมันปรากฏอยู่ในเกียร์ช่องกลางนั่นเองนะครับผมส่วนเรื่อง รูปกับดาวเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟ test เนี่ยเขาไปสวมทับกับค่าเกียร์เดิมๆที่มันมีอยู่แล้ว แล้วก็จับมาทดสอบเท่านั้นนั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนอกจากที่เมื่อกี้แปลกแล้วนะอันนี้แปลกยิ่งกว่าครับผมเพราะว่าเจาะทักษะค่านี้ถูกจับมาทดสอบในค่าเกียร์ของ Ranger สายพลังนั่นเองนะผมเอาไปใส่สายพลังแล้ว มันจะได้ damage เพิ่มเหรอเพราะโดยดั้งเดิมเนี่ย Ranger สายพลัง status มันไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับผมดังนั้นแล้วการใส่เจาะทักษะไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มเติมแถมยังทำให้บดบังการใส่เกียร์ขั้นอื่นที่น่าจะให้ผลที่ดีกว่าอีกด้วยนั่นเอง โดยภาษาเกาหลีด้านบนเขาเขียนเอาไว้นะครับว่าการทดสอบเกราะเจ็ดดาว ส่วนในวงเล็บนั้นคือสายพลังนั่นเอง ซึ่งมันบังเอิญมากๆที่ในเดือนหน้าเนี่ยค่าเกียร์แปดดาวมาเป็นเกียร์ช่องกลางด้วยนะผมก็เลยแบบว่าเอ้ยเขาจะเอาเจาะทักษะที่ควรจะเป็นเอกลักษณ์ของช่องท้ายโยกมาใส่ช่องกลางให้เราเปิดกาชาตามล่าหาอีกหนึ่งช่องหรือเปล่าเอ่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมแค่อยากจะมาบอกไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆรับรู้ไว้ก็แล้วกันนั่นเอง เราสนใจไปที่ค่าเกียร์ใหม่กันดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะช่องอาวุธมีม่านโลหิตไปแล้ว หรือเกียร์ช่องสุดท้ายมีเจาะทักษะไปแล้ว ช่องกลางมันจะไม่มีเหมือนชาวบ้านเขาได้อย่างไรครับผมกับค่าเกียร์ใหม่ครับ อัตราการป้องกันและอัตราการป้องกัน skill นั่นเองผมคิดว่าทรงน่าจะคล้ายๆกับ skill โดนแน่นอนนะครับที่มีทั้งสองแบบนั่นเองนะครับผมโอกาสที่จะตีโดนก็มีมากขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสป้องกันแบบแน่นอนนั่นเองนะครับไว้รอลุ้นไปพร้อมกันตอนเปิดเซิร์ฟนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์จากผมนั่นเองนะครับผมอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ รอตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปผมกับการโพสต์นับถอยหลัง สาม วัน สอง วันและ หนึ่ง วันตอน สิบโมงเช้าที่เพจทางการ Line Ranger Thailand หรือทาง Line Ranger Official ของญี่ปุ่นเลยก็ได้ใน Twitter นั่นเองนะผมจะมีโพสต์รูปต่างๆมาเรื่อยๆครับผมเริ่มมาจาก Ranger แจกฟรีไหม หรือว่าเริ่มมาจากคู่รองก็ไม่แน่ใจก็ไล่ๆดูไปเอาละกัน ส่วนโคโลโบมาในวันที่ สามสิบ นี้ตอน สิบโมงเช้าแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในไลฟ์ที่ช่องของผมนั่นเองนะครับ และก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย